เรียนเชิญท่านนายอำเภอค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะค่ะเรียนเชิญท่านนายอำเภอ ที่ด้านหน้าคุณเจ้ารูปแรกเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยตัวแทนนะคะของคุณ พ่ออุบาสกและคุณแม่อุบาสิกานะคะก็ขอ อนุญาตเรียกอย่างนี้เลยนะคะ ไม่เอ่ยชื่อนะคะเอาตัวแทนนะคะ ค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วก็ถวายเลยนะคะค่ะก็ ถวายเลยนะคะไม่มี ค่ะเข้าไปเลยค่ะใครอยู่ใกล้นะคะก็ ชมรมผู้รักษาอุโบสถศีลนั่นแหละนะคะอยู่ใกล้ๆที่สะดวกก็เป็นตัวแทนเลยนะคะก็ โมทนาสาธุนะคะกับ ท่านท่านนายอำเภอแล้วก็คุณพ่ออุบาสกคุณแม่อุบาสิกาเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นชุดต่อไปนะคะก็ จะขออนุญาตนำเรียนรายชื่อนะคะเป็นท่านๆนะคะถ้าได้ยินเสียงนะคะก็ให้เข้ามานั่งเบื้องหน้าพระคุณเจ้านะคะสิบหกท่านนะคะ ชุดแรกนะคะ อ่าชุดแรกนะคะชุดที่สองนะคะต่อจาก อ่าคุณพ่อคุณแม่และนายอำเภอนะคะอ่าท่านแรกนะคะเรียนเชิญคุณแม่จันศรีศรีเวียงค่ะ ท่านที่สองคุณพ่อสุวิทย์โสภนา ท่านที่สามคุณแม่หนูแลวิทาพรหม ท่านที่สี่แม่ยาขนมหวาน ท่านที่ห้า พ่อล้วนแก่นโม่ ท่านที่หก นายสาธิตคำแก้ว ท่านที่เจ็ด แม่หนูลมบุญหนา ท่านที่แปดแม่ธนพรรวมสุขท่านที่เก้าแม่ดวงจันทร์มากมูล ท่านที่สิบแม่คำพองมากมูลได้ยินชื่อลุกเลยนะคะไม่ต้องรอนะคะใครไปก่อนก็นั่งเบื้องหน้าพระคุณเจ้ารูปแรกเรียงลำดับไปเลย ท่านที่ สิบนะคะแม่คำพองมากมูลท่านที่สิบเอ็ดแม่ทองสุขจันขอนแก่น ท่านที่สิบสอง แม่เรียนอวนศรีท่านที่สิบสามแม่ไม้มากมูลท่านที่สิบสี่พ่อบัวเพชรวงศรี ท่านที่สิบห้า